แม่ค้าเขาบอกว่ากลับดึก แม่รถติดไหม
ติดเฉพาะหน้าคอนโดเรา
หรอ
ที่อื่นโล่งหมดกลับมาแถวนี้โล่งหมด
แม่มานี่
ทำไม
มานี่แป๊บนึง
ทำไม
ทำไมหน้าแต่งตึงจัง
โอ้ย จุดนะ
ไม่ได้ทาอะไรนะเนี่ย
เออไม่ใช่แบบ
ทักไม่อายพี่เฟิร์นนะพวกพี่
เอาไม่จริงๆนี่ใครกันคิ้วให้เนี่ย อาทิตย์เหรอ เออดูเกลี้ยงเกลาไงดูแบบเออสวยดี
อยู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านไม่คุยกันเหรอ
เหมือนเพิ่งเจอกันวันนี้วันแรก
ไม่ เมื่อวานเมื่อวานแม่กลับมา
แม่ก็นอน
ไม่ก็ไม่ได้เจอเพราะนี่ออกมาแล้วแล้วกลับมาแม่ก็นอนแล้วเราจัดรายการเสร็จแล้ววันเนี้ยเจอนี่ก็นี่ก็ไปมหาลัยรอบนึง
เออ
แล้วก็ออกมาเลยแล้วก็แม่มารับเนี่ยก็เพิ่งได้คุย
เรารถติดแต่หน้าคอนโดเรา
เหมือนเพิ่งได้เจอหน้ากันจริงเออ
วิ่งมาพอดีไม่ติดโล่งถนนเพชรบุรีโล่งมากเลยนี่แม่เลยบอกแม่ทำไมไม่มีรถเนี่ยเพชรบุรียิงโล่ง
เหรอ
อืมเพชรบุรีโล่ง
ใช่ใช่
แต่เส้น
ใช่
เพชรบุรีโล่ง
ออกไปแต่เส้นออกไปนู่นนะนิกออกไปคอนโดพวกแม่อีกนะ
ก็เขาเขาไม่วิ่งรัชดาแล้วไง มันติดอ่ะ
อืม
อืมเลี่ยงกันหมด
เกลียดค่ะ
ผมยาวแล้วอะดีดีผม
ฮะ
ดีอ่ะผมยาว
ยาวแล้ว
อืมแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ยาวแล้วไง
ถามว่ามีใครถ่ายเท้าเนทไหมไม่มี จิกจังเลย
มันมันไปเองมันเป็นแบบ
โอ้เป็น inner
คือถ้าถ้าเท้าไม่จิกเนี่ยสายตามันไม่ออกนะ
inner
อ๋อโอเค
ใช่
ท
องศาการบิดจะเปลี่ยน
ทานไม่ได้
ช่วงนี้ทำไมแบนจังแบนจังอ่ะ
ไม่
ไม่แม่ปกติ
เป็นอย่างนี้แหละ
เหรอ
รอรอแม่ก็แบน
แม่มันเรามองมุมนี้เฉย
เป็นตัวแก้มยางไงอันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็น้อย
ไว้แอบอยากไปนะสามทุ่มสี่ทุ่ม
ธรรมดา
อ๋อหน้าหลังมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
เออ
ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
สามทุ่มก็หลับแล้ว
เออสามทุ่มก็นอนแล้วที่บ้าน
อ๋อเพิ่งสังเกตเออเนาะแม่คิ้วมันหายจริง
เอ้ยแต่แม่หน้าใสจริง
ไม่ใช่ไม่พอพอไม่
ไม่แต่แม่หน้าใส
ไม่พอ
ไม่ว่าพอบอกไปปุ๊บเออก็จริงเนาะ
ไม่ใช่พอกันคิ้วอ่ะหน้ามันจะแบบ
เออหน้ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เกลี้ยงเกลาไงนี่ก็เลยเออแม่ทำไมหน้า
โอนหมดเลยไหม
ก็
ไม่ไม่คือหน้ามันจะสว่าง
อันนั้นก็บวชแล้ว
เป็นแม่ชีเลยใช่ไหมนี่
ผมสีอะไรเนี่ย
ตากแดดออกทั้งลมทั้งแดดยิ่งอยู่บ้าน
สีนี้สวยออก
ฮะ
หลังนั้นน่ะ
สีธรรมชาติอะดีละ
ช่วงบ่ายมานี่แบบเอ๊ะตำส้มตำแล้วก็ปูเสือนอนอยู่สา
มันไม่ใช่สีธรรมชาตินะ ไม่เอาอ่ะสีธรรมชาติมันอ่อนอ่ะเนี่ยชอบสีเข้ม
อากาศดี
อันนี้ไม่ก็เข้มนี่
อันนี้ก็ดำเข้มไหมเหรอเข้มดิ
เข้มเหรอ
เออ
หัวเริ่มออกแล้วนะนิดนึงอ่ะ
อะไรงอกหรืออะไร
ไม่ใช่
เครียดอะไรเหรอถึงบอกเครียดใช่ไหม
ปกติ เหมือนเข้าตัว ไม่ก็ผมเล็กก็สีนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
หรอ
อืม
มันก็สีเข้มอยู่แล้วไม่หรอสีสีปกติอะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ สีปกติสีในบ้าน
แหมเรียกทำไม
เอ้า
สีอ่อน
ในบ้านไม่เข้มเหรอ
ไม่เข้ม
สีน้ำตาล
น้ำตาลอ่อนน้ำตาลน้ำตาลอ่อนนิดนึงแต่อันเนี้ย
เป็นอยู่ลูกรังไง
เป็นสีเกือบดำ
อันนี้คือจะดำกว่าปกติถูกปะ ไม่ทำอะไรส่องกระจกหรืออะไร
ถ่ายรูปทำไมลูก
เดี๋ยวถามอยู่ทำอะไร มือถือใครวะตัวเอง
ถ่ายเองนี่แหละ
เหรอ
เซลฟี่ให้ตัวเองก็ได้เหรอ
คนเราเนาะ
แม่นี่มันชุดเน้นนี่นา เสื้อเน้นนี่นา
มาแปดปีแล้ว
ใส่มาแปดปีแล้ว
เออ
เนทบอกเนทซื้อมาหกปีเองนะ
ไม่เคยใส่มาซ้อม
อ๋อเออ
ใช่ไหมจำได้ไหม
เออใช่
ถ้าสังเกตดีๆอ่ะอยู่ที่แม่หมด
แม่ไม่ต้องมาทักหรอกเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะรู้
อะไร
โอ้ย
แล้วทำไมเนี่ยไม่เห็นเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยเนี่ยก็ก็ใส่ด้วยกันได้
ไม่เหรอ ใส่ใส่นอน
อืม
เออแม่โดด
นั่นแหละ
ดูเกลี้ยงเกลาอ่ะ ดี
เหรอขนาดไปโดนแดดนะเนี่ย
ไปอยู่กับพ่อไงแบบ
ไม่คือแบบเป็นสีแบบแทนแทน เป็นสีแบบแทนแทนหรอ
เหรอ
ผิวน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
อ่อนน่ารัก้
โอ
ถ้าแม่อยู่กับเนสสัก
นี่แม่ก็แค่แค่ไม่ค่อยแอคเท่าไหร่แม่
นานๆนะแม่จะขาวเหมือนเดิม
แผลอะไร
เอ้ยแต่หน้าใสเนาะ
เออแต่แม่หน้าใสจริง
หน้าใส
นะพอมันกริ้งไง
ใส่กินสมุนไพรมั้ง
อีกแล้วอีกแล้ว
หึ
สมุนไพรไง
ไงอะคืออะไรอะ
อะไรแม่ ไพรแคปซูลนั่นน่ะเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยไม่ได้กินอ่ะ
ไม่กินก็เอาให้เนทกินด้วยไง
ยังเหลือเต็มอยู่เลย
เอาก็กินสิก่อนนอนอ่ะ
เกลียดกินอ่ะ
มันก็ดีเนี่ยแหละเวลาเรียนไป
มันมีขมิ้นอ่ะเนี่ยแพ้ขมิ้นอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวแผลไม่ได้ทาหน้า
ได้กลิ่นขมิ้นนะ
รู้ได้ไงว่าแพ้ขมิ้น
แพ้กลิ่น
โอ้โห
อืมเรากินลงไป
ขมิ้น
เนี่ยเคยแพ้ขมิ้นตอนนั้นอ่ะจำ
มัน
ขัดตัวเหรอ
ได้เลยก่อนสงกรานต์ อยากผิวขาวไอ้ช่วงที่เขามีขมิ้นดินสอพองอ่ะ พอกไปสิโอ้โหจำได้เลยพอกออกมาแม่กำลังนั่งรีดผ้าอยู่ตัวเหลืองออกมานั่งข้างๆแม่ตัวแห้งคนพ่อของหนูแม่ทำอะไรพ่อขมิ้นนี่สักพัก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสงกรานต์เราต้องใส่ปริ้งแน่ๆนอนเลย
เป็นไงล่ะ
พอพ่อเสร็จแล้วแหละ ตุ๊กแกเลยอ่ะ ขึ้นลามเลยอดเล่นสงกรานต์ไปเลยปีนั้นอ่ะต้องใส่เสื้อแขนยาวเล่นสงกรานต์ไม่ได้เลยก็เลยรู้ว่าแพ้ขมิ้นกับดินสอพอง
น่าสงสารจังเลย
ใช่ก็เลยอะไรที่มีส่วนผสมขมิ้นกับดินสอ
ดีนะไม่พอก พอกหน้าปะ
ฮะ อะไร มี
อ๋อคนละอันเหรอ
พี่เขาให้ คนละอัน
อ๋อนึกว่าอันที่ว่าเส้นหาย
เออ
เหรอ
หายไปแล้ว
อันนี้พี่ชายให้เหรอ
เขาไม่ใจ
ที่เนสซื้อเองน่ะแม่ไม่แม่นึกว่าเส้นนี้
ฮะ ไม่เออ หายไปไหนไม่รู้ตอนไปเกาหลีนู่น
ที่ลืม
อันนี้ซื้อเองอ่ะ
หายไปไหน
เนาะลูกใครไม่รู้
มีเป็นประจำ
แม่ซื้อยาไอ้นี่ดีกว่าพวกแปะกุ้งแปะก๊วยอย่างเงี้ยแก้ลืมกันลืม
ไม่กิน กินไม่เป็นหรอกแปะกล้วยอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ลืม
ไม่ลืม
ตาใช่ไหม
อ๋อไม่กิน
เนยไม่เคยลืม ไม่กิน
แปะกล้วยเป็นยังไงอ่ะไม่รู้
อีเม็ดเม็ดเหลืองๆอ่ะ
ขนาดจะเดินออกจากห้องยังลืมโทรศัพท์เลยจะว่าอะไรดี
เม็ดเหลืองๆที่อยู่ในน้ำแข็งใสไง
คือไม่แม่ได้คิดถึง
เดินไปถึงครึ่งทางโทรศัพท์แม่ว่าแม่ไม่ล็อกประตูนะแม่จะรอว่ามันจะลืมอะไรนะเพื่อน
แม่
เอาเที่ยงถ้าเน็ตออกจากห้องนี่แม่
ถ่ายแม่
เออใช่
จะไม่ล็อก
ดีกว่า
แม่เออ
แม่จะไม่ล็อก
แม่ แม่ เผาเนี่ยใช่ไหม
อ่ะเอาไงต่อ
อ่ะแม่ต่อ
เดินผ่านไปเนไม่อยู่ตรงนี้
เดินผ่าน
แม่โทรศัพท์แม่อยู่ไหน แม่ก็เลยบอกไม่รู้
แล้วโทรศัพท์อยู่ไหน
ประจำวางอยู่ชั้นวาง
อยู่ไหนก็
อยู่ไหนก็ไม่รู้
วาง
รองเท้า
ไม่บางทีคือมันก็ลืมอ่ะมันก็แบบนึกไม่ออกอ่ะ
เอาอะไรเอาโทรศัพท์ใส่ไปในรองเท้า
มันไม่ใช่บางทีหรอกเนท
อ้าว ลืมอ่ะ
มีวันไหนที่เนไม่ลืมอะไรบ้าง
ไม่มีเลยอ่ะ
เออ
เออ
สวยแล้ว
ทุกวันทุกวัน
จริง
ทุกวัน
ไม่ไม่มีเลยอ่ะไม่มีวันไหนไม่ลืมคือออกจากห้องมาต้อง
นี่เป็นความภูมิใจนะ
ต้องสามสี่รอบอ่ะ คือตอนแรกๆแม่ล็อกประตูคือปกติถ้าเดินออกห้องมาเดินมาได้ยินเสียงล็อกตึกกึกแม่นี่สักพักหลังๆมาเดินกลับมา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยังไม่สมัยก่อนในแบบ
อ้าวไม่ล็อก
รู้รู้
นี้ เดินอยู่สามรอบสี่รอบกว่าจะลงลิฟต์ได้
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไม่ใช่แล้วบางทีก็รำคาญตัวเองคือกดลิฟต์แล้วอ่ะมาถึงชั้นสิบเก้าแล้วพอติ๊กหนึ่งเฮ้ยลืม ต้องวิ่งไปแล้ว
ไม่เตรียมมาดีเนทอ่ะ
ก็ต้องรอ ก็ต้องรอแบบ
เออ ไม่เตรียม
รอลิฟต์มาใหม่
เนทไม่เตรียมของไม่คน
ของ
เตรียม
เตรียมเรียบร้อยแล้วไปแล้วก็ลืม
จะเตรียมไปไว้ที่อื่น
ไม่
เสียงเสียง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
อ่อนเชียร์เสียงอ่อนเชียร์นะ
ไม่คือ
เตรียม
พรุ่งนี้เช้าอ่ะนี่จะเริ่มแบบทำการแบบ repeat
repeat อะไร
หรือพี่ของเมื่อวาน
repeat ความ ว่าต้องเตรียมอะไรเนี่ยก็จะทวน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 ก่อนจะออกจากบ้านพรุ่งนี้นะแม่ พรุ่งนี้แม่มา เจ เอส แอล กับเนซี่
ทำไม repeat วะไม่ remind เหรอ ทำไม repeat วะ
คิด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 
อ๋อเหรอ
คิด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 ไงย้ำคิดย้ำทำอ่ะ
คิดไงย้ำคิดย้ำทำไง
ขอโทษขอโทษ
แต่ว่าไม่ได้ไง
อ๋อไม่ได้
นี่นี่ พรุ่งนี้เนทเล่นเกม พรุ่งนี้แม่น่าจะมี
หน้าแม่
นะ บอกทำไมวะ
แม่พรุ่งนี้ แม่น่าจะมีเพื่อนเยอะ
นะ
พรุ่งนี้เล่นเกมที่ เจ เอส แอล มาให้กำลังใจเนทด้วย
แล้วทำไมน้องแม่ต้องมีเพื่อนเยอะอะ
เอาพรุ่งนี้ป้าๆน่าจะมา
เอาก็เลยชวนใช่ไหม
นึกว่าให้ไปกับหน้าม้าที่เขาแบบมา
ไล่
ไม่แม่สนุกเหมือนชิงร้อยชิงล้านอ่ะ
นะ
มาให้กำลังใจนิดหน่อยละกัน
พูดมันอยู่คนละบ้านเลยอ่ะ
มันไม่ได้กันเออ มันไม่ได้ไปด้วยกัน
แม่จะได้ขับรถให้
เดี๋ยวเน็ตเดี๋ยวเน็ตปวดเมื่อยตัว
เออ
ตกวัวตกอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้จัดรายการอยู่อ่ะ
ไง
ไม่รู้ว่าเจ็บอ่ะ
เจออะไร
เจ็บหัวใจอ่ะ
หืม
เฮ้ยมันนี่ไม่ได้เล่นมุก
เอาละ
เล่นออกเห็นไหม
เอาละ
เห็นมันเป็นคนไม่จริงจังไปแล้ว
ก็ใช่อะดิ
ไม่เล่นเล่นมุกมันเป็นแบบมันแป๊บอ่ะทิ่มอ่ะสองสองทิ่มเมื่อกี้
Heart Attack
เออแบบหายใจ
แต่มันเป็นได้แหละ
เป็นได้บางทีเรายังเป็นเลย
เป็นได้อยู่แล้วเวลาออกกำลังกายหนักๆเวลาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
แต่ไม่ได้เป็นบ่อยแล้วล่ะ
ออกกำลังกายหนักกว่าเราอะ หนักมากปะ
หนักมาก
น่าเป็นแบบว่าแบบ
ดูหน้าดิ
สายตา
ถ้าแซวเล่น
ไม่แต่มันมีเป็นไปได้บางทีเราแบบ
เคยออกกำลังกายหนักๆแล้วแบบหายใจลึกๆแล้วเป็นเจ็บ
มันก็จะตึ๊ก
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ นั่งอยู่เฉยๆอะก็เป็น
เคยไปก่อนอันนี้ปะ
เฮ้ยวันนี้ วันนี้เลิกเร็วมาก
เออทำไมอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ออกก่อนสิบนาที
สิบนาทีได้
เพราะว่า อ่าหัวข้ออ่านมีแค่สองหัวข้อเองวันเนี้ยพระราชดำรัส มีแค่สองอัน
ก็อย่างนี้อย่างนี้เขาเปิดเพลงป่ะ หรือไม่เปิด
โอ้เออใช่ใช่เปิดเพลงเปิดเพลงตอนนั้น
เพลงยาว
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยดูอ่ะ
ดูเดี๋ยวตอน
แม่ซื้อกล้วยให้แล้วเหรอ แม่ซื้อกล้วยให้แล้ว
กล้วยน้ำว้าไม่มีแม้กล้วยหอม
มีไหม อ๋อไม่บอกวันนี้เนี่ยเจอเดี๋ยวจะซื้อมาแต่เนี่ยขี้เกียจหิ้วบนรถไฟฟ้า ทำไงอ่ะ เข้าไปซื้อแถวลาดพร้าวแล้วกันเนาะ
กล้วยหอม
ลาดพร้าวน่าจะมีตลาด
เห็นอะไรวะ
เหม็นขี้แมว ไป
ไป
ไปกลับบ้าน
บ๊ายบาย
โทษดีๆนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แน่ดีค่ะ
จ้าสวัสดี
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ลืมอะไรอีกไหมคะ
ไม่ลืมค่ะ
มือถืออยู่ไหนคะ
ไม่ถือเหรอคะ
นี่ค่ะ โอ้ยแม่รถเหรอเนี่ย